หลวงพ่อเงินองค์นี้แก่ทองคำท่านเชื่อหรือไม่ สำหรับผมเองดีใจที่นักสะสมยุคใหม่ไม่ได้หลงกับคำคำนี้ คือการที่เราได้เห็นผิวพระเห็นสีพระที่เหมือนทองคำมากๆแบบนี้เราใช้การตรวจสอบเราใช้การสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ เราจะพบว่า เป็นพระเนื้อทองเหลืองที่ไม่มีทองคำผสม วันนี้สิ่งที่อยากบอกอยากชวนดูอยากชวนพิจารณาคือ ผิวพระที่ผ่านการล้าง เมื่อเราขยายดูเราจะไม่พบสนิมเราไม่ได้เห็นการผุกร่อนมากมายนัก คือเมื่อก่อนการที่ได้เห็นพระแบบนี้จะมีวลีจะมีคำที่พูดติดปากว่าเป็นพระแก่ทองคำเป็นพระเปียกทองคำบ้างอะไรบ้างแบบนี้เพียงแต่ว่าวันนี้สำหรับคนที่ เริ่มหาข้อมูล เริ่มใช้การคิดการวิเคราะห์การหาเหตุผลมารองรับคำคำนี้เริ่มหายไป คือผมเองดีใจที่เรามีเหตุผลในการดูในการสะสมในการพิจารณา เราไม่ใช่แค่เพียงดูกล้อง สิบ เอ็กซ์ แล้วเราจะพูดได้ว่าเป็นพระเปียกทองคำเป็นพระแก่ทองคำเพราะฉะนั้นข้อมูลแบบนี้อยากบอกอยากเน้นย้ำกับนักสะสมท่านต้องมีข้อมูลเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะครับ ยิ่งถ้าเราขยายดูแบบนี้การที่เราจะพูดการที่เราจะเปรียบเทียบมันทำได้ง่ายมากเลยครับ วันนี้อยากชวนนักสะสมนำพระเข้ากล้องกำลังขยายสูงขยายดูองค์ประกอบความเก่าดูสนิมดูออกไซด์ดูการผุกร่อนที่ผิวพระดูเม็ดแร่ดินนวลที่เบื้องต้นมันจะบอกเรื่องของกรรมวิธีในการสร้าง สำหรับใครที่ยึดติดกับเรื่องของแม่เหล็กดูดติดบ้างอะไรบ้างแบบนั้นผมเองไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญมากมายนัก ด้วยเหตุผลแบบนี้ครับ การที่เนื้อทองเหลืองเนื้อทองผสมสมัยก่อนเนี่ยครับ ผมเองก็เชื่อมั่นว่าไม่ได้การ หล่อพระโดยใช้ทองแดงมาผสมกับสังกะสีให้เป็นทองเหลืองหรอกครับ ผมคิดว่าก็ใช้เนื้อทองเหลืองเนี่ยแหละครับ มาหล่อพระโดยตรงเลยเพียงแต่ว่าโลหะยุคเก่าทองเหลืองยุคเก่าเปอร์เซ็นต์โลหะมันก็จะไม่ได้เหมือนยุคใหม่ในขณะที่เรื่องของการมีเหล็กผสมมันก็ เป็นไปได้ไม่ได้ชี้วัดอะไรเพราะฉะนั้นอยากฝากข้อมูลแบบนี้ไว้ครับ